เทพ สวยแบบไม่มีทิฏฐิครับ นะครับ ตอนนี้มีคนให้สูงสุด 25,000 ครับ อันนี้คือวิดีโอปัจจุบัน ถ่ายปัจจุบันให้ครับ สดๆ สวยมากครับ ไม่มีทิฏฐิ หลุดจากผมไปก็หาไหนไม่ได้แล้วครับ ดูหน้า นี่ครับ ใหญ่ย่นยาน ครับผม หล่อจริงๆครับ ไม่มีทิฏฐิ แค่ยืนยังสวยแล้วครับ ตัวใหญ่ หน้าย่น หงอนใหญ่ คางมา ครับ ข้างหน้าก็แก้มย้อยสองข้างนะครับ รีบเอานะครับ <laughs> เดี๋ยวจะส่งต่างประเทศแล้วถ้าได้ราคา ครับผม พบกับผมไม่มีขาดทุนครับ วาฟาร์มห่านพิจิตรฝากด้วยครับผม โอเค